สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าว ประจำวันศุกร์ที่ 2 สิงหาคม 2567 กับดิฉันว่าที่เรือโทหญิงพิมพ์จีมีศรีค่ะ
และดิฉันว่าที่เรือโทหญิงทิพยรัตน์แสงวิไลค่ะ
ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามรับชมรายการทหารเรือเล่าข่าวได้ทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะพี่โบ เราสองคนนะคะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ ไปเริ่มกันที่ช่วงแรกกันค่ะ กับช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ
ค่ะเข้าสู่ช่วงแรกค่ะกับช่วงทหารเรือเล่าข่าว กองทัพเรือค่ะได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 พลเรือเอกอดุลพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือได้เป็นประธานพร้อมด้วยนายกสมาคมภริยาทหารเรือ นายทหารชั้นผู้ใหญ่พร้อมภริยา และกำลังพลกองทัพเรือร่วมในกิจกรรม ณ หอประชุมกองทัพเรือ ประกอบด้วยพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณร 73 รูป พิธีปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดถวายเป็นพระราชกุศลจำนวน 7,300 ตัว ณ ท่าเทียบเรือหอประชุมกองทัพเรือ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล พิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ ลงนามถวายพระพรชัยมงคล และกิจกรรมบริจาคโลหิต ณ หอประชุมกองทัพเรือ นอกจากนี้หน่วยงานต่างๆของกองทัพเรือในทุกพื้นที่ ก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
และในวันเดียวกันค่ะ ท่านผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรม จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 เช่นเดียวกันค่ะ ณ วัดสุวรรณาราม ราชวรวิหาร เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครโดยกิจกรรมประกอบด้วยการทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดสุวรรณารามราชวรวิหาร การพัฒนาพื้นที่ชุมชนบ้านบุ การจัดตั้งจุดให้บริการประชาชนได้แก่ การจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน เพื่อจัดเลี้ยงอาหารกลางวัน การให้บริการตัดผม ซ่อมรถจักรยานและรถจักรยานยนต์เบื้องต้น ซ่อมทำอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ให้บริการทางการแพทย์เบื้องต้น และมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนวัดสุวรรณารามค่ะ
นอกจากนั้นผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยนายกสมาคมภริยาทหารเรือ นายทหารชั้นผู้ใหญ่ได้เดินทางไปมอบสิ่งของพระราชทานให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง และมอบบ้านที่เข้าร่วมโครงการซ่อมแซมบ้านพักอาศัย ผู้ยากไร้และผู้พิการ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในพื้นที่เขตบางกอกน้อยด้วยค่ะ
และข่าวถัดมาค่ะ สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือจัดงานนาวีวิจัย 2024 เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานเปิดงานนาวีวิจัย 2024 หรือมีชื่องานว่านาวีวิจัย ประชาชนภูมิใจทะเลไทยมั่นคง ณ ห้องเจ้าพระยาหอประชุมกองทัพเรือ แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือให้การต้อนรับค่ะทั้งนี้นะคะ ผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้กล่าวขอบคุณ และแสดงความยินดีกับนักวิจัย นักประดิษฐ์หน่วยงานต่างๆของกองทัพเรือ และมอบรางวัลประกาศยกย่องเกียรติคุณ นักวิจัยของกองทัพเรือประจำปี 2567 จำนวน 22 ผลงานค่ะ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดแสดงผลงานวิจัยของภาครัฐอื่นๆ ได้แก่สำนักงานวิจัย และพัฒนาการทางทหารกองทัพบก ศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ องค์การมหาชน รวมทั้งผลงานวิจัยของภาคเอกชนที่น่าสนใจอีกหลายบริษัทที่นำมาจัดแสดง เช่นโครงการวิจัย ระบบเฝ้าตรวจและรายงานเคลื่อนที่ โครงการวิจัย อากาศยานไร้คนขับเพื่อการลาดตระเวนทางทะเลแบบที่ 2 โครงการวิจัย การผลิตและทดสอบใบจักรเรือแมงกานีสอลูมิเนียมบรอนซ์เป็นต้นค่ะ
ค่ะซึ่งจากข่าวนี้เราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ากำลังพลของกองทัพเรือนะคะก็มีความรู้ความสามารถในด้านอื่นๆเช่นเดียวกันค่ะมาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือที่ทางกองทัพเรือนะคะรวมถึงกำลังพลของกองทัพเรือก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องค่ะกำลังพลกองทัพเรือได้ช่วยเหลือประชาชนนะคะโดยเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 เวลา 11:30 น.ค่ะได้เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะแยกตลาดปลาฟิตวิลเลจจังหวัดราชบุรีค่ะที่ทางเข้าตลาดปลา ตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บเป็นเพศชาย1ราย มีอาการเจ็บบริเวณไหล่ซ้าย เนื่องจากไม่ใส่หมวกกันน็อกศีรษะกระแทกกับพื้นถนน และมีแผลเปิดบริเวณศีรษะค่ะ โดยจ่าโทมงคลพัฒน์เกาสัง พนักงานฉุกเฉินการแพทย์ โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ เป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์ และได้ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลผู้บาดเจ็บกับทีมกู้ภัย เพื่อให้การช่วยเหลือต่อ และนำส่งโรงพยาบาลบ้านโป่งอย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะและเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่กำลังพลประจำเรือล3143 ประกอบด้วยจ่าเอกวัชรพงษ์ วงศิริรัตนกุล ผู้ควบคุมเรือ จ่าเอกธรรมศิลป์สุขแสง จ่าปืน และจ่าเอกวรเศรษฐ์ใบบัว ช่างกล กำลังเตรียมเรือสำหรับออกลาดตระเวนประจำวันได้ตรวจพบผู้ประสบเหตุถูกกระแสน้ำพัดออกไปจากบริเวณท่าเรือวัดระฆังโฆสิตาราม จึงได้นำเรือเข้าช่วยเหลือ โดยใช้พวงชูชีพและพยุงผู้ประสบเหตุขึ้นที่จากท่าเรือหมวดเรือที่ 3 กองเรือลำน้ำ ตรวจสอบเป็นบุคคลเพศหญิงอายุ 35 ปี มีอาการอ่อนล้า จึงให้เจ้าหน้าที่พยาบาลประจำหน่วยได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการที่ 401 เข้าทำการปฐมพยาบาล และประสานให้สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ และเจ้าหน้าที่ตำรวจมารับตัวผู้ประสบเหตุเพื่อทำการรักษาอย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยได้ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะระมัดระวังในการขับขี่รถจักรยานหรือว่าการใช้รถใช้ถนนรวมถึงการข้ามเรือ
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็ยังต้องขอชื่นชมกำลังพลของกองทัพเรือด้วยที่ได้ทำความดีช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ค่ะ
และข่าวถัดมานะคะ
ค่ะมาที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือบ้างค่ะ ยังให้การช่วยเหลือประชาชนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดตราดจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ พลเรือตรีวิรุดมม่วงจีนโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดตราดช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยซึ่งผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือได้สั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดจัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบอย่างเร่งด่วนค่ะ
ทั้งนี้ค่ะหน่วยบรรเทาสาธารณภัยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้ดำเนินการให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาสมิงอำเภอบ่อไร่และอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดประกอบด้วยการขนย้ายสิ่งของบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ การมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน รวมถึงการทำความสะอาดพื้นที่ที่ระดับน้ำลด นอกจากนั้นนะคะก็ยังได้จัดเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์พร้อมให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยพิบัติตลอด 24 ชั่วโมง จนกว่าสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายจนเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ
โดยกองทัพเรือได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือ และในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างต่อเนื่อง โดยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ สามารถแจ้งขอความช่วยเหลือผ่านสายด่วน โทร 1696 พร้อมปฏิบัติภารกิจเพื่อพี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
เข้าสู่ช่วง Navy Special กันค่ะสำหรับ Navy Special ในสัปดาห์นี้นะคะ นินยาจะพาเราไปชมภาพบรรยากาศงานนาวีวิจัย 2024 ในชื่องานนาวีวิจัย ประชาชนภูมิใจทะเลไทยมั่นคงค่ะ ที่ได้จัดขึ้นณห้องเจ้าพระยาหอประชุมกองทัพเรือ เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามกับนินยากันค่ะ
สำหรับรายการ Navy Special ในวันนี้ค่ะ นินยานะคะ จะพาทุกท่านมารับชมภาพบรรยากาศกับงานนาวีวิจัย ประจำปี 2024 นาวีวิจัยประชาชนภูมิใจทะเลไทยมั่นคง บรรยากาศงานจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
ดีใจที่เห็นกองทัพเรือมีนักวิจัยเยอะมากให้งานวิจัยทุกงานวิจัยที่รู้ว่ากว่าทุกคนจะไม่ได้รับรางวัลเนี่ย คงมีอารมณ์ได้เหมือนกัน ก็ขอให้การฟันฝ่าจนถึงความสำเร็จและนำไปสู่การได้รางวัลในวันนี้เป็นกำลังใจและเป็นคำขอบคุณจากกองทัพเรือ
และนี่นะคะคือภาพบรรยากาศของงานนาวีวิจัยประจำปีนี้ค่ะ วันนี้นะคะนินยาและ Navy Special ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่นินยาได้นำมาฝากพวกเรากันค่ะ และสำหรับครั้งหน้านะคะ จะมีสกู๊ปพิเศษดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกฝากติดตามกันค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันค่ะกับช่วงทหารเรือบอกต่อค่ะ ในระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 กรกฎาคม 2567 กองทัพเรือจัดการแสดงเรือพระที่นั่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยได้เชิญเรือพระที่นั่ง 3 ลำได้แก่ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 และเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช จัดแสดงแบบผูกทุ่นประกอบกับเหเรือ และได้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าชมบริเวณพระที่นั่งราชกิจวินิจฉัย และอาคารราชนาวิกสภา ซึ่งก็ได้มีประชาชนให้ความสนใจเข้ารับชมเป็นจำนวนมากค่ะ
และคุณผู้ชมจะสามารถรับชมการฝึกซ้อมของฝีพาย เป็นการซ้อมรูปขบวนเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา โดยแบ่งการซ้อมย่อยเป็น 10 วัน เวลา 15 นาฬิกาค่ะ ครั้งที่ 1 วันที่ 1 สิงหาคม 2567 ครั้งที่ 2 วันที่ 8 สิงหาคม ครั้งที่ 3 วันที่ 15 สิงหาคม ครั้งที่ 4 วันที่ 22 สิงหาคม ครั้งที่ 5 วันที่ 3 กันยายน ครั้งที่ 6 วันที่ 12 กันยายน ครั้งที่ 7 วันที่ 19 กันยายน ครั้งที่ 8 วันที่ 26 กันยายน ครั้งที่ 9 วันที่ 1 ตุลาคม และครั้งที่ 10 วันที่ 10 ตุลาคม 2567 ค่ะ
แล้วก็จะมีการซ้อมใหญ่ค่ะ โดยครั้งที่ 1 คือวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ครั้งที่ 2 วันที่ 22 ตุลาคม 2567 ค่ะ เวลา 15 นาฬิกา ประชาชนที่มีความสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ารับชมการฝึกซ้อมฝีพายและความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธี ที่นับว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลก สามารถรับชมได้ตลอด 2 ฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สะพานพระราม 8 จนถึงวัดอรุณราชวราราม
ค่ะ
ราชวรมหาวิหารค่ะ ซึ่งในงานวันจริงนะคะ ก็คือวันที่
ค่ะ
27 ตุลาคม 2567 หากท่านใดไม่สามารถรับชมได้ในวันนั้น ในวันซ้อมใหญ่ค่ะ เราก็จะมีการแต่งกายด้วยชุดฝีพาย
ค่ะ
ซ้อมเสมือนจริง รูปขบวนจริงนะคะ มีความยาว 1,200 เมตรค่ะ มีเรือทั้งหมด 52 ลำ และฝีพาย 2,200 นายเลยค่ะ ก็สามารถรับชมได้ในวันและเวลาดังกล่าวค่ะ
ค่ะ เช่นเคยค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมรายการทหารเรือเล่าข่าว ได้ทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถกดไลค์กดแชร์ และร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ ทุกความคิดเห็นของท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทีมงานทหารเรือเล่าข่าวของเราค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนและทีมงานทหารเรือเล่าข่าวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ